เอาไปขายให้ดูนะครับผมครับ
ดู
ทำไมตอน Dawn of the Dead มันสนุกจัง
เออใช่ใช่
เออใช่
ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกันด้วยนะผมเพิ่งรู้
ผลงานตำนานของพี่แซก
แซ็กสไนเดอร์พี่
แซกโซโฟน
เอามา
ไม่หา
ไม่หาคี sheriff ปะล่ะ
อ้าวผมเข้าเกมปกติไปแล้วเดี๋ยวเอาไง sheriff
ปกติ
ได้ sheriff
ปกติ
เอา
ได้เมื่อไหร่จะคีเนี่ย
เดี๋ยวดิตกลงกันก่อนพี่เอฟมาเล่น
โชกโบ
ปกติ
เมื่อไหร่จะคีเนี่ย
sheriff
คี map ใหม่ map ใหม่
map ใหม่
เราขาดกี่คนนะ
20พี่
อะไรนะเต้
โอ้ยเศร้าอ่ะ
กายอย่ากวนตีนพี่เอกเจมขอโทษหรือยังเนี่ย
พี่เจมผมบอกแล้วว่าอย่า
เจมเพื่อนยังไงเนี่ย
ชี้ไอ้สัตว์เลี้ยงทวิตกูหันอยู่
เจนเย็น
เฮ้ยด่าทำไม
เดี๋ยวก่อน
อย่าด่า ไม่ชอบไม่ด่า เฮ้ย
ยังไงเกมเนี้ย
โอ้โหพี่ไม่เคยเล่นกันเหรอ
โอ้แล้วมาเปิดตอนกูเป็น impostor
ไอตอนนี้เราพูดได้ไหม
คาโก้
ตอนนี้พูดไม่ได้พี่พูดไม่ได้
engine
kitchen ไป kitchen
engine
ห้ามพูดนะ
โอเคไม่พูด
พี่เบิร์ดยา
พูดนิดนึงก็ไม่ได้เจม
ไม่ได้ห้ามพูดเลย
ฉากนี้นะแล้วพูดได้ตอนไหน
เงียบเลยเงียบห้ามพูด
แล้วมันพูดได้ตอนไหน
ยังไม่หยุดอีก
อย่าพูด
เดี๋ยว
ติ้งตุง
อุ้ยหนู
ไอเกิดอะไรขึ้น
พี่เอฟขังผมไว้ในห้องน้ำ
ใครมุดท่อครับพี่ใครมุดท่อ
ตอนแรกเจมมาจาก engine แล้วไปโผล่ cargo ได้ไงไม่รู้
เจมมุดท่อหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอก cargo ไหนไม่รู้เรื่องเลย
หรือว่าคุณจะโดนโหวตเหมือนในคลิปวะ
พี่
ผมแดงๆนะผมแดง
สีด้วย
เอ้าใครเปิดสีอ่ะ
ผม skip จริงนะผม skip จริง
สีเขียวเข้มโหวตพี่เบสผม
ต้องเป็นโหวตกู ช่วยด้วยเดินไม่ได้
นับยัง
อย่านะ
สอง
อย่า โอ้โหจะดาวน์โหลดเสร็จอยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่เจมส์ตาย
เอ้าเจมส์ตาย
ตายได้ยังไงวะเจม
ผมมีพยานที่อยู่ครับเนื่องจากว่าผมเดินไม่ได้ครับผมกว่า10 วินาที
ใช่
ไม่มีทางที่ไปฆ่าเจมส์ได้ทันทีเลยครับ
ใครมึงตบตุ่มมึงโดนกู กระทืบ ใครบรรดูกล้องนักหนาวะ นักสืบอะ ไหนไปไหนแล้วไอ้คนดูกล้อง
ไอ้เบสมันแอบดูผมอาบน้ำเนี่ยโห
เดี๋ยวลื่นห้องน้ำ
การแอบดูคนอื่นอาบน้ำนี่ถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
ใช่ไหม
ร้อยวันพันปีพี่เอสไม่เคยเรียกไอ้เบสอย่างนี้ เมื่อกี้เรียกจริง
ใช่หรอ
เห็นแต่ขาเห็นแต่ขาดูขาอย่างเดียว
พี่เบสพี่เป็นโรคจิตเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คือตอนนั้นคือกะป้องกันสุดๆ
โอ้นี่จังเห็น
ถ้าแบบ ฆาตกรมา
อะไรเงี้ยก็เลยแปลว่ารู้
กูตายเพราะกูแอบดู
ผมส่วนพี่เอฟตรงห้อง engine พี่เอฟมาจากขวาพอผมกำลังเดินไปขวาประตูปิดทันทีผมสงสัย
ประตูไม่ประตูก็ปิดพี่เหมือนกันพี่จะไปทางซ้ายพี่ไปหัวยาน
อ๋อเหรอพี่จะไปหัวยานเหรอพี่แต่พี่เหมือนจะมาตุ้มตุ้มต่อมแถวผมนะ
ไม่เทนนี่อยู่กับโปเต้ล่าสุด
ใช่พี่อ่ะเป็นคนเดินตามพี่โปเต้ไป
แล้วเทนนี่
พี่รู้ว่าพี่ตามผมไม่อยู่
เทนนี่คือคนฆ่าไว้เพราะว่าเทนนี่อยู่กับเต้ล่าสุดพี่จะไปทำ quest ทางซ้าย
ถามถึงพี่เบิร์ดพี่เอกหน่อยเหรอ
เฮ้ยอะไรอีกแล้ววะ
สงสารนักเงียบ
กายพี่
กายสงสัยพี่
เดินไม่ออกแล้วพี่จะไปฆ่าเจมส์ได้ไง
สรุปกายสงสัยพี่หรือสงสัยพี่เอกเนี่ย
คือสงสัยแทนนี่พี่เอฟพี่เอกพี่เบิร์ดเลยตอนนี้
แต่พูดพี่เอกนะพี่เอกไม่ได้ฆ่านะ
โอเคโอเค
เบิร์ดอ่ะพี่เบิร์ดไปกิน
แต่พี่เบิร์ดอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ห้องเขาวงกตกับทวิตทั้ง7
อยู่
ไม่มีลูกคอ
อยู่
แล้วก็การ์ดจอ RTX
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวเนอะพี่เอก
กี้มีสัญญาณหนึ่งที่แบบว่าคือพี่แบบเดินไหมพี่เดินผ่านตรงทางสามแพร่งเสร็จแล้วพี่รู้สึกแบบ อุ้ยอาริฟินหน้าสั่นใส่พี่อ่ะ แล้วเวลาหน้าสั่นอะไรเป็นตลอดเลยเนี่ย
ไม่ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีทางเหรอเห็นเอกใช่ไหมปุ๊บเฮ้ยเอ้าเดินตรงนั้นมีทางด้วยเหรอเพราะประตูมันปิดใช่ไหม
ทันแน่
เข้าไปดูไง
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี่คือมาม่าอะไร ไม่เผ็ด
มาม่าไม่เผ็ดมาม่าเผ็ดที่ไม่เผ็ด
จะแสบท้องอยู่ปะเนี่ยยิ่งปวดปวดท้องอยู่ มันขยันตบตุ่มกันจังวะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าฆาตกรเหลือคนเดียวแล้วไม่งั้นเขาจะ double kill แล้วก็จบเกมนี้ไปแล้วอันนี้คือการที่เขา play safe เพื่อให้เราจะทุบปุ่มแล้วก็มาไล่โหวตคนอื่นออกอีกเพื่อที่เขาจะได้เก็บเนียนมากขึ้นทีเนี้ยผมมาสงสัยพี่เบิร์ดตั้งแต่เกมที่พี่เบิร์ดโหวต
ไม่ป่าเป็นคนดีป่าเปิดประตูให้แพท
คือมึงวัดคนที่เปิดประตูจริงๆนะเนี่ย
แพทเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้นะแพท
ใครเป็น impostor ก็จดสูตรนี้ไว้นะครับเจอแพตตี้เปิดประตูให้เท่ากับได้รับการ
ใจพยายามจะโยนให้พี่ไงตอนเนี้ย
ใช่ป่าเป็นคนดี
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยผมต้องบอกว่าอันหนึ่งนะขอบคุณ sub ก่อนหนึ่งคือผมต้องบอกว่าผมเป็นแฟนคลับพี่เอกที่ผมดูคลิปพี่เอกทุกคลิปแล้วก็ไอ้ล่าสุดเนี่ยคือทฤษฎีอย่างหนึ่งเวลาพี่เอกเป็น impos เนี่ยพี่เอกจะไม่โหวตปุ่มเดียวกับคนที่ impos สงสัยหรือว่าคนที่สงสัย impos พี่เอกจะไปโหวตแยกเพื่อให้ตัวเองดูบริสุทธิ์
อุ้ยแต่พี่เอกทำ quest นะ
ไอ้ไทยแลนด์ล่าสุดอย่าลืมนะมันหลายแบบ10-20 ตอนที่แล้วนะกาย10-20 ตอนนี่คือ10-20 week นะเป็นล้านปีเลยนะเว้ย
การที่พี่ลงคลิปอ่ะแปลว่าพี่กำลังทิ้งเบาะแสเพื่อท้าทายนักสืบอยู่พี่
งั้น
ผมยังพูดไม่จบว่าผม
อันนี้คือคดีของกู
คือผมแค่อยากเรียกความเชื่อใจเฉยว่าต่อให้ผมพูดถึงพี่ผมก็ไม่ได้โหวตพี่เสมอไปผมโหวตพี่เบิร์ด
อ้าวทำไมอะพี่
อ้าวเหรอ
พี่เอ็นนั่นแหละ
งั้นพี่เอ็นแล้วกัน
เอ้า
เอาแล้วกู
เอ้า
เย้
โอ้โห
ช็อตพี่เอกนี่คือมันนะแบบอยู่ดีๆก็ต่อยผม
ผมอาจจะช่วยชีวิตใครบางคนไว้
ผมหนีพีเอสเข้ามาในห้องน้ำพี่เบส
กูไม่ได้แอบดูนะเมื่อกี้
เจมส์ก็โดนด้วยเหรอกูก็โดนแอบดูเนี่ยพี่จะบอกว่าเอฟ warp ไวมากพี่ไม่เข้าใจว่าจากซ้ายแล้วเอฟไปขวาได้ไงคือพี่งงมากตรงนี้
ผมพยายามจะหมุนล็อกพี่เอกแต่มันไม่ทัน
เฮ้ยแต่ผม
พี่เอกเร็วกว่าผม
เฮ้ยทำไมผมเดินไม่ได้อะ
เยสซีพี่
ไม่ได้
ตรงไหนตรงไหน
ฟันเฟืองกดฟันเฟืองกดฟันเฟือง
เดินไม่ได้จริง
ไอ้เจมอยู่ไหน
เอาเลยแม่หนู
step back
หนูพร้อมแล้วพี่
ไม่ได้พี่
โอ้โห
เหรอ
โอ้โหกาย
เจมเราเดินไม่ได้เราเดินไป
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้มีคนเดินผ่านเยอะเลย
แต่หนูเฝ้าพี่เจมนะ
จน report อ่ะ
พี่โปเต้พี่มาจากไหนนะพี่ตะเกีย
ฮะพี่เจอแทนด้วยเหรอวะ
เจอดิพี่
พี่เจอแทน
อุ้ยพี่แทนนี่โปวิชั่นแล้วไป
แทนนี่เห็นไกลปะเนี่ย
แทนว่าใครเป็นคนฆ่าพี่เบส
จริงๆคนลง kitchen โคตรเยอะเลยนะเมื่อกี้แทบจะทั้งลำเลยมั้ง
แทนนี่ว่าไงแทนนี่ว่าไง
ใช่คนโดดเมือง kitchen อย่างเยอะเมื่อกี้
ผมไม่มีข้อมูลว่ะพี่
Skip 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 skip
แล้วทำไมกลายเป็นกูเดินไม่ได้แทนอ่ะเจม
เจมกดเดทแทนมาสเตอร์เดี๋ย
เดินไม่ได้จริงวะเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนพี่เอสเดินตามผมแบบคุ้มคลั่ง
ไม่ก็เมื่อกี้กายกดสงสัยพี่ไงก็ได้ไง
เอาก็เลยตามไปปิดปากกันเหรอพี่
ไม่ผมต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อกี้ไอ้เต้มันค้างปลอมมันพยายามทำให้ไอ้ค้างแรกของผมแม่งดูไม่มีน้ำหนัก
ไม่เดี๋ยวตอนเนี้ยคือ ก่อนที่กายจะกดปุ่มเมื่อกี้คือ direction การเดินของแพทเหมือนเดินออกมาจากกำแพงอ่ะเหมือนกำลังเดินตรงจากกำแพง
หรือว่า impostor ค้างก็เลยขยับไปได้ไอ้เจมค้างจริงใช่ไหมเพื่อน
เมื่อกี้กูหายค้างละ
เจมค้างจริงไหมไม่รู้แต่เต้มึงค้างไม่จริง
เต้มันค้างปลอม
อยากลองค้างบ้างอ่ะ
สไลด์เลย
แต่พี่เอสล็อกผม
ไปลงมาได้ไงอ่ะ
โอ้ย quest จะเสร็จแล้วนะทุกคน
ไอเต้มันเป็นปะวะไอเต้แน่ๆเลยเดี๋ยวแม่ง
พี่เจนี่น่ากลัวมากอ่ะ
ไอเต้จังหวะรอบสุดท้ายที่กูวนไปเจอมึงอะแล้วกูวนมาไม่เพียงเป็นศพไปแล้ว
กูว่าคนกูเมื่อกี้กูยังพูดอยู่เลยวนเล่นกันเดี๋ยวต้องมีคนหกล้ม ไอแทนนี่แน่ๆเลย
สติ๊ก ตบ
โอเคพี่ว่านะกลายเป็นคนถูกต้องใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ศพพี่เอกอะ
ตายตรงโต๊ะ
ทีเนี้ยคนที่อยู่ตรงโต๊ะอะมีพี่แพทเจคนที่ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยก็คือแทนนี่กับกายซึ่ง
ใช่
ที่มีโอกาสฆ่าได้ก็คือกายกับแทนนี่
ใช่อันนี้จริงแต่ว่าไม่ใช่ผมเพราะว่าตอนที่พี่เริ่มหาเลยว่าใครฆ่าพี่เอกตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เบิร์ตตายเพราะผมไม่ได้นับคนใช่ไหมซึ่งถ้าผมเป็นคนฆ่าจริงๆอ่ะผมคิดว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องสืบศพพี่เอกให้ทีนี้ผมบอกได้ด้วยซ้ำว่าแพทอะลงมาก่อนดังนั้นศพนั้นอะแพทไม่เกี่ยวแต่
ปัญหาคือมัน
พี่เบิร์ตตายตอน
ใช่พี่เบิร์ตไปตายที่ไหน
ไม่แต่คือ
อันนี้เราโหวต
คือแพทพี่เชื่อใจแค่แพทนะแล้วคือแบบล่าสุดพี่มาเกิดกับพี่กายแต่คือแบบ
อย่าลืมนะว่าตอนแรกแทนนี่ไม่ได้พูดว่าเชื่อใจแพทนะตอนแรกแทนนี่
ไม่ตอนแรกอะผมพูดแต่คือแบบพอพี่โปเต้อะพูดบอกว่าผมอะหรือแพทอะอาจจะเป็น แล้วพี่บอกว่าเขาอาจจะตายที่ห้องไอแอดมินก็ได้ซึ่งแพทมา จากห้องไอ้แถวแอดมินป้าฝั่งซ้ายอ่ะผมก็เลยไม่มั่นใจแต่คือแบบผมว่าน่าจะเป็นคนอื่นว่ะพี่
ผมกำลังคิดว่าเมื่อกี้แทนนี่ก็พูพี่เจมส์ด้วยถูกปะ
เดี๋ยวนะผมพูดตอนไหน ผมบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่ผมหรือแพทเนี่ยคืออีกสี่คน
หนูเห็นด้วยกับพี่แทนนี่พี่แทนนี่น้ำเสียงจริงจังมาก
หรือว่าเป็นกายวะ
เพื่อนเราเหมือนมีสองที่ไม่มีสมองมาแล้ว
เฮ้ยพี่
ผมจะคอยตามทุกคนเอฟ
เอางี้นะคนที่ไม่ใช่แน่ๆมีพี่เต้พี่เอฟผมด้วยผมมั่นใจว่าผมชื่อขาว
เอฟเอายังไงผม
กู
พี่แทนนี่ทำไมพี่แทนนี่ไม่โหวต
ไม่ได้เวลาแก้แค้น
ขอโทษที่
คนดีคนดี
หนูไม่รู้จริงๆพี่
กดซ่วมก่อน
ไม่รู้
คนแรกเลยอ่ะกูว่าแล้วทำไมมึงวิ่งมาถึงมึงมาดูแอดมินก่อนเลย
เปิดประตูไม่ได้ยากเกินยากเกิน
แล้วรอบท้ายแล้วยังไม่เป็นอีกเหรอ
เจมส์
ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเราจะไม่ตายเว้ย เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ถูก
เอ้ยยังไม่ได้ตรวจงานจูไม่ช่างแม่งอ่ะเดี๋ยวค่อยตรวจ มาแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
1 2
อย่างเร็ว
3 4 5 6 7พี่ตรงนี้โคตรเยอะเลย quest บ้านเลยเนี่ย
quest ที่มัน bug เหรอไอ้ quest ทุบฝักบัว
เฮ้ยไอเจมอยู่แถวนั้นด้วยเหรอ
เจมชื่อแดงไม่ใช่เหรอ
พี่ครับ
ครับพี่
ผมเจอศพพี่เอสอยู่ห้องอาบน้ำใหญ่
ห้องอาบน้ำใหญ่
เจมกำลังทุบ
เอานี่ไงเจม
ไม่
ทุบผิดหรือเปล่าไปทุบโดนอาริฟีน
เป็นไปได้ว่าคอนที่ใช้ไม่ได้ทุบฝักบัวแต่ทุบหัวพี่เอส
เจมตอนเจมทุบมันดังบ้องหรือดังกรอบ
เดินไม่ได้อีกแล้ว
ใช่เหรอไอ้เจมอยู่ไหนเจมอยู่ไหนวันนี้กูจะไปฆ่ามัน
กายตาย
ตายแล้วพี่เทนนี่
อันนี้พี่สืบคือมันเป็นไปได้ไหมว่าคือมันตายสองแล้วพี่เบิร์ดอ่ะพี่เบิร์ดเพิ่งตายเมื่อกี้เลยแล้วก็เต้บอกว่าเต้ดูกล้องแต่ว่าพี่เพิ่งเดินไปตรงกล้องมาเต้ไปไหนอะ
เดินขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันมีแบบว่าชีพจรคนตายเยอะผมก็เลยหาศพเลย
ชีพจรคนตายเยอะเดี๋ยวพี่เบิร์ดเพิ่งตาย
คือแทนนี่อ่ะหนึ่งแล้วพี่
แล้วเต้บอกตายเยอะได้ไง
ถ้าสมมติว่าแทนนี่ตายมันก็ต้องมีคนตายเพราะว่าแทนนี่ตายนานมาก
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
แต่พี่ไปกล้องไม่เห็นเต้นะ
พี่อยู่กล้องเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
เย้
ธนา
เอาละครับ
reset กันหน่อย
เมื่อกี้พี่เบิร์ดไม่ได้ปิดประตูใส่ผมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคนที่ปิดประตูปึ้งปัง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 อย่างเงี้ยคือเอฟเว้ย
โอเค
อย่าพูดไม่ได้
แล้วพี่เป็นอ่ะ
นั่นดิ
ว่าจะต้องเอากายก่อน
แกล้งมีแกล้งเสิร์ฟไหม รู้ทันนะไอ้หอก ตายจริง
พี่เอฟ
ตายจริง
อะไรเหรอ
กลัวมากอ่ะ
เฮ้ยตายจริงหรือว่ามันไม่
พี่น่ากลัวเหรอแพท เกือบโดนอีกแล้วกูจะหายใจคว่ำต้องหาจังหวะฆ่าเจมส์กับแทนวะเพราะมันสแกนครับมันพูบกัน
One eternity later.
เต้อาจจะคิดว่ามันเป็นฝีมือพี่นะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่
แต่จริงๆแล้วพี่
เห็นไอ้หลุมตรงนั้นปะคือเอฟโผล่ขึ้นมาเว้ยแล้วฆ่าแล้วก็ลงไป
พี่
โอ้ยพี่กลัวเสียงต่ำมากเลยเมื่อกี้
พี่เอกแต่
คือเอฟ
ผมอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย
คือเอฟ warp อะเต้
อ๋อ
งงเลยหมด
หมดกูเลยดีกว่า กูไม่เห็นว่ามึงเดินมา
พี่เบิร์ดเป็นคนดูชีพจรหรือเปล่าถ้าเห็นมันผ่านไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมงั้นก็เหลือแค่
ไม่อยากจะพูดนะพี่แต่คือพี่เอฟหรือเปล่านะ
พี่อยู่โอทูกันนี่พี่สาบานได้เลย
ไม่
รู้แล้วผมรู้แล้ว
โอดูเหรอใช่เหรอหนูก็อยู่กับพี่เจมส์ตรงต้นไม้นะเมื่อกี้
พี่ว่าพี่รู้แล้ว
พี่อยู่ในโอทู
อีกคนนึงน่าจะเป็นบราวนี่เพราะว่าตอนที่จับพี่เอกได้
เออว่ะ คือเล่ามาได้แบบ flow มากๆแสดงว่าต้องมีแบบ story ร่วมกัน
ใช่ใช่แต่ไม่กล้าแบบไม่กล้าใส่สุดเพราะว่าก็เป็นเหมือนกันจริง
ใช่ไหม
คิดว่าแบบกูโบยเอฟแล้วคงจะไม่มีใครสงสัยเอฟหรอกมั้งเพราะว่าเอฟโดนพี่เอกโบยอะไรอย่างเงี้ยสรุปมึงสงสัยกว่าเดิมอีกเหรอวะ
ต้องห่วง
ได้เลยพี่เจอกัน
อ้าว
โอ้ชอบเลย
ไอเจมเป็นไอเจมเป็นกับผมอีกแล้วพี่
ใครวะ
อยู่ไหนวะ ไอเจมส์สแกนเอ้ยมึงมีสแกนทุกตาเลยไอเจมส์โกงมันอะ สแกนนั่นนี่ไปทำ quest อีกต่อ เฮ้ย
คือมีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนตอนแรกผมเจอพี่เอฟพี่เจมตรงที่สแกนออกซ้ายมาทำ quest ก่อนแล้วทีนี้ผมก็ลงมาตรงห้องแอดมินเจอพี่เอกแล้วผมก็ดูไอ้ตรงชีพจรตายสอง
ผมเห็นพี่เบิร์ดเดินเข้าไปล่าสุดตอนก่อนที่ผมจะเดินออกมาแต่ไม่รู้ว่าตายตรงไหน
แปลว่าพี่เบิร์ดก็อยู่ขวาบนเหมือนกันเหรอพี่
ใช่ใช่
โอเค
สามคนอะ
ผมรู้แล้วพี่ใครเป็นบ้าง
ใช่ไหมแต่นี่ก็รู้แล้วใช่ไหม
ผมรู้แล้วพี่สองคนเลย
มุมที่กายเห็นอะมีครบทุกคนแล้วเอฟเป็นคนดีน้องแพทกับพี่เอสแต่ stick กันใช่ไหมแล้วก็แทนนี่พี่อูนิแล้วก็ผมเนี่ย AFK กันอยู่ตรงเสาใหญ่ ทีนี้ก็จะเหลือกายกับพี่เอกแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เลย
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่ละ
เพราะผมมาเจอพี่เอกแค่ตรงแอดมินพี่เอกเดินมาจากซ้ายผมมาเดินเข้ามาทางขวาทีนี้ผมก็เลยเดิน
พวงมาลัยทั้งวันเลย
แล้วเจอสองศพผมเลยเดินขึ้นมาแต่ว่าผมเจอแค่ศพพี่เจมนะ
พี่จะกอดแทนนี่กับพี่เบสเอาไว้
Holy crap
ไอ้กายเป็นชัวร์ ไอ้กายเป็นชัวร์ น้องแพนมาแล้วหนี หนีหนีสุด หนีสุด หนีไม่พ้น
แทนนี่นั่นเอง
ฮะแทนนี่อะไรพี่
หรือว่ากดแทนขำๆก่อนดิ
มันไม่ขำพี่
มันไม่ขำพี่
กายยอมรับมันเดี๋ยวนี้เลยกายจะแพ้หรือยัง
ไม่ได้เป็นจริงๆผมไม่ได้ฆ่า
แล้วกายสงสัยใคร
ไม่รู้หมด
ไปดูพี่สแกน skip
อ้
าว
เอาแล้วกูเป็น P1 P2 แล้ว
โอ้พี่
จริงนะพี่ว่าพี่เอกไม่ใช่
คือที่ผมบอกตะเกียว่าพี่ F กับพี่ S อะน่าจะเป็น
พี่ F อะไรนะ
ใช่ไม่ใช่พี่ S
นี่รู้สึกว่า
ผมว่าพี่ S กับพี่ F เป็น
เอาไว้ด่า
กูโดน เดี๋ยว กูโดนคิวกูโดน งั้นโคตรงงเลย
ครับพี่
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน
อ้าว
มึงยัดศพใส่กูทำไมกูซื้อใจอยู่กำลังจะเรียบร้อย